ถึงเวลาที่รอคอยมาใหม่อีกหนึ่งคันครับผมนี่เลยนะใครหากระบะปีใหม่ผ่อนถูกผ่อนสบายแล้วบอกเลยว่าคันนี้แต่งออปชั่นครบชุดครับผมนี่เลยครับผมท้ายผมเลยนะนี่เลยครับนี่เลยนะนี่คือโคโลราโดนะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด ตัวหน้าใหม่แบบนี้นะและผมบอกแล้วว่าคันนี้นะผ่อนเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญาครับราคานะปกติขายเพียง สี่แสน กว่าบาทแต่ยังก่อนครับวันนี้นะโปรโมชั่นมาใหม่ครับ เทียนพรรษาพารวยอ่ะเทียนพรรษานะเพียงแค่นำเทียนพรรษาหนึ่งเล่มนะมันแลกดาวถึง ห้าหมื่น บาทเหลือเพียงแค่ สามแสน กว่าบาทครับเหลือแค่ สามแสน กว่าบาทแล้วบอกผ่อนเท่าไหร่คันนี้นะครับผ่อนเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะใครจองก่อนได้ก่อนใครเลือกก่อนได้ก่อนนะ ก่อนเลยครับใครเข้ามานะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับและบอกแล้วว่าคันนี้ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทฟรีดาวน์ ตลอดสัญญาครับมาดูเลยครับนี่ครับข้างหลังผมเลยนะมาใหม่หนึ่งคันครับผมเพิ่งมาวันนี้จอดออกมาสภาพบอกเลยว่าไม่ได้ล้างนะยังไม่ล้างยังไม่ทำอะไรเลยนะครับยังไม่ได้ขับอะไรเลยเพิ่งมาจอดมันมาได้ทีนะ คันนี้คือโคโลราโดครับอ่ะดูหน้าก่อนนะไฟหน้าแบบว่าไม่มีเหลืองนะสภาพไฟหน้าแบบ multi-reflector นะไม่เหลืองครับมีไฟตัดหมอกด้วยนะเห็นไหมครับ อ่าผมบอกแล้วว่าคันนี้นะโลกอย่างหนึ่งคือบอกเลยว่าคันนี้เป็นสีน้ำตาลนะ สีน้ำตาลครับกระจังหน้าโครเมียมแบรนด์เชฟโรเลตด้วยนะครับดูแม็กกันหน่อยมามาดูแม็กกันหน่อยครับแม็กแต่งลงเรียบร้อยนะครับ อ่าซื้อไปไม่ต้องแต่งนะนี่คือแม็กแต่งลงเรียบร้อยแล้วนะความสวยของเขานะครับ สภาพบอกเลยว่าเอี่ยมมากไปดูภายในกันหน่อยเร็ว อ่ะมาดูภายในครับคันนี้เป็น Chevrolet Colorado เปิด cab ได้ครับ อ่าเปิด cab ได้นะ โอ้โหดูข้างในเขาหน่อยครับความสวยของเขานะอันผมนั่งกันก่อนครับนี่เลย แต่งมาครบชุดนะคันนี้นะสภาพเดิมๆนะไม่สี่หมื่นกิโลดูครับอืมดูครับ นี่ครับเป็นตัววัดลมนะ อ่าเป็นตัววัดลมวัดเทอร์โบนะครับคันนี้เครื่องเดิมๆไม่ได้แต่งครับแต่บอกว่าแต่งเพิ่มขึ้นเพื่อ speed นะให้รถ speed ดีขึ้นนะครับไม่อืดแน่นอนนะวัยรุ่นก็เหมาะนะครับวัยทำงานก็เหมาะวัยคนของก็เหมาะออปชั่นนี้ครับไมล์สี่หมื่นโลนะดูไมล์หน่อย อ่าไมล์สี่หมื่นกิโลนะ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกกิโลสภาพคอนโซลเดิมครับแอร์แบ็กคู่นะ เล่มครบครับทุกอย่างครบเลยคันนี้เยี่ยมเลยนะนี่คือ Chevrolet Colorado นะครับเอาโหดูครับ นี่คือสตาร์ทเครื่องแล้วนะ โอ้โหสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับบอกเลยว่าคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนครับอ่ะ ดูหลังหน่อยครับข้างหลังก็เป็นกระบะครับไม่มีนะ นี่คือสภาพเดิมๆนะครับกระบะไม่มีรอยเจาะนะครับ ไม่มีรอยเจาะนะ Chevrolet Colorado ครับนี่ครับ ตาไฟเดิมนะ ท่อก็บอกว่าคันนี้คือใครอยากได้ท่อเดิมเปลี่ยนท่อให้นะใครอยากได้ท่อเดิมเปลี่ยนท่อให้เพียงซื้อกับผมแบงค์เซลโตนะผมบอกแล้วขับดีด้วยคันนี้นะครับ นี่เลยดูยางแม็กครับอ่ะเดี๋ยวพาลูกค้าขับดูหน่อยว่าคันนี้เป็นไงบ้างน้องเต๋าขึ้นรถเลยครับ รถเลยนะคันนี้นะ อ่านะครับผม สำหรับ Chevrolet Colorado คันนี้ผมบอกเลยว่าผ่อนเพียงแค่ หกพัน กว่าบาท ตลอดสัญญานะข้างในแอร์เฉียบเลยนะครับสภาพดีมากนะ ดูครับนิ่งขนาดไหนครับขับดีแน่นอนครับ อ่าดูนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้โอ้โหพวงมาลัยก็ power นะ สภาพใหม่ๆแบบนี้สวยๆแบบนี้ครับนี่ครับโอ้โหดูดูหน่อย ดูเกียร์พัดลมหน่อยครับอืมดูครับ เกจพัดลมเกจวัด speed นะโอ้โหว่าผมบอกแล้วคันนี้แรง แรงแต่ไม่ได้แต่งเครื่องนะคือแต่งตัวเสริมมาให้มันแรงแรงขึ้นกว่าเดิมนะแล้วก็ต้องแต่งเพิ่มครับสภาพเดิมเลยนะคันนี้ อ่าประตูปิดไม่สนิทไหมเขายังบอกนะ ประตูปิดไม่สนิทต้องต่อครับนี่เลยอ่าปิดประตูสนิทหน่อยนะอ่าเบรกก่อนเบรกก่อนนะครับ อ่านะครับปิดประตูไม่สนิทครับด้านหลังนะ ต่อครับพี่ครับขับดีขับแรงเหลือเกินครับดูครับพุ่งโอ้โห กระฉูดเลยนะคันนี้นี่แหละครับ Chevrolet Colorado นะบอกเลยว่าคันนี้นะเทียนพรรษาพารวยนะผมว่าเทียนหนึ่งเล่มนะลูกค้าเอามาแลกดาวนะได้สูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทและเราบอกเลยว่าคันนี้นะแลกดาว ห้าหมื่น บาทเหลือเพียงแค่ สามแสน กว่าบาท สามแสน กว่าบาทนี่ผ่อนเท่าไหร่ผ่อนเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทตลอดสัญญาไม่มีบอลลูนครับผ่อน หกพัน บาทตลอดเลยนะคันนี้ อ่าเดี๋ยวพี่จะเดียวเข้าไปจอดนะครับดูนะครับว่าความสวยขนาดไหนครับวันนี้ นี่ครับ Chevrolet Colorado นะ นี่ครับโอ้โหดูความสวยของเขาครับ นี่นะครับ ถ้าแบบอืม ครับ นี่เลยนะโอ้โหดูครับแม็กแน่นๆแบบนี้นะครับราคาดีๆแบบนี้นะต้อง Chevrolet Colorado คันนี้ครับผมบอกว่ามีคันเดียวนะครับคันที่แล้วมาได้ไม่ถึงห้าวันนะครับขายไปเรียบร้อยนะแต่คันนี้นะ แต่คันนี้เพิ่งมาวันนี้จอดวันนี้เครื่องดีเซลแบบนี้นะหาไม่ได้แล้วครับผมลูกค้า จองด่วนเลยนะครับจองด่วนเลยนะ โอนจองมาเลยครับอ่าใครชอบคันนี้อยากได้คันนี้นะ พิมพ์คำว่ายอดเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมาครับพร้อมเบอร์โทรติดต่อนะหรือไลน์ที่เบอร์ผมที่ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม สี่ผมแบงค์หัวหน้าฝ่ายขายสเนโต้ครับนะคันนี้ครับ Chevrolet Colorado เขาดูไฟดิเป็นไงสวยไหมหรือใครอยากได้ไฟเดิมๆจัดให้เหมือนกันนะ อยากได้ไฟเดิมจัดให้อยากได้ท่อเดิมจัดให้แต่ใครชอบแต่งแบบนี้แม็กลงแบบนี้ จัดไปเลยพี่ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทจองด่วนนะคันนี้จองด่วนนะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม สี่ครับนี่ครับ Chevrolet Colorado นะครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่า ต้องเลือกผมแบงค์สามเนโต้ครับช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับและกดกระดิ่งใครนำพาซื้อคันนี้คนแนะนำจัดไปครับ หนึ่งหมื่น บาท คนมาซื้อผมให้ไปครับ ห้าหมื่น บาทครับผมเลือกคุณภาพเลือกคุ้มค่าเลือกสามเนโต้ครับสวัสดีครับผม